ดีครับอาจารย์เราขึ้นไปอยู่บนยอดแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อน ถ่ายไม่ทันเลยนี่ครับโอ้โหเป็นไง เป็นไงครับ นี่ครับ โอ้โหลอยข้ามมาฝั่งนี้ นี่ครับซูมให้ผู้ชมผู้ชมได้ชมหน่อยโอ้โหเป็นไงนี่ มีอาจารย์เขาก็คมลึกซึ้ง นี่ครับท่านผู้ชม
ต้องมาทางนี้ครับ ตากล้องเดินทางนี้ครับ
นี่เห็นจะเลย จะเลยเดี๋ยวมันไม่ได้เดี๋ยวมันลูกมันลอยมา ยุ่งเลย นี่ครับ
เต็มเลยแหละ
โอ้โห ดู อาจารย์ขยับตัวดุกดุกดุกเลยครับ อ้าว
ค่อยค่อยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นครับ นี่ครับ
ไปแล้ว
นี่ครับ
โอ้ยตับตับ
นี่ครับลงตุ๊บตับตุ๊บตับอาจารย์อยู่บนยอดครับ อาจารย์ยังไม่ยอมลงครับ อาจารย์ลองอึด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 ครับมือลื่นมือลื่น อะไรวะ อาจารย์มันติดอีกลูกเห็นปะ ตรงนั้นนะ ลูกแห้งปะ ไม่ใช่ลูกเดียวที่ริมคลองอะ เอาได้ปะเอาไม่ได้ก็มันลงมาอาจารย์ เอาไม่ได้ช่างมัน
ลื่นลื่น
มันลื่น
มันลื่น คอมันคอมันลื่นไง
เอาไม่ได้ช่างมันอาจารย์ ลงมันลื่นลงมา อาจารย์ไม่ยอมลงครับ
ลงเอาให้ได้ ไปแล้ว ต้ม
โอ้โห
เรียบร้อย
อาจารย์เขาแน่นอน
หมดยังหมดยัง หมดยังพี่หมดยัง
หมดแล้วครับอาจารย์ก็ถอยตัวลงมาแล้วครับ
เลยลงมาแล้ว
ลงมาแล้วครับ นี่ครับ อาจารย์ก็เลยลงมาแล้วนะครับ รับชมตอนอาจารย์ลงแล้วครับ อาจารย์ก็เลื้อยลงมาแล้วนะครับ
อุ้ย อ๋อติดเป็นยอดเลย
อืม
อ่ายอด
มันก็เลยลงมาแล้วนะครับ ทีมงานเราก็ทุลักทุเลเหลือเกินครับ เขาไม่ลงน้ำเลยครับอยู่บนยอดหมดเลย
ยอดมาเลย
โอ้โห แน่นอนครับอาจารย์ลงมาแล้วนะครับ
ยอดมาเลย
นี่ครับ
ขาวสีทอง
สีทองครับสีทองเราก็ไม่เว้นครับ
เอาหมดครับ
เอาเข้าลงเผาสีทองเข้าลงจำน้ำได้เลยครับ จะรับป้าไม่รู้นะ
เราเครื่องนำได้เฟี้ยงใส่หน้ามา
<laughs> นะครับ สวัสดีครับที่มะพร้าวสีทอง